ฤดูร้อนแบบนี้กินอาหารอะไรช่วยคลายร้อน วันนี้likenee.com นำสาระดีๆ จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกมาฝากท่านผู้ชมไปรู้จักกันเลยครับ เริ่มจากกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่จะเน้นพืชผักและผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นเป็นหลัก เมนูอาหารคลายร้อนที่แนะนำได้แก่ แกงจืดมะระยัดไส้มะระมีสรรพคุณที่สำคัญคือ เป็นยาดับร้อนถอนพิษไข้ แก้กระหาย บรรเทาอาการร้อนใน แก้อักเสบ เจ็บคอ แกงเลียงกุ้ง อย่าลืมลดความเผ็ดลงนะครับ แกงเลียงกุ้งร้อนๆ สามารถขับเหงื่อ ช่วยให้ร่างกายเบาสบายนะครับ อาหารพื้นบ้านที่ประกอบด้วยผักต่างๆ เช่น ใบตำลึง ใบแมงลัก บวบ น้ำเต้า เห็ดฟาง กระชาย ผักเหล่านี้เป็นผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อาหารประเภท แกงจืด อาจเป็นแกงจืดฟักเขียว แกงจืดตำลึง และอย่าลืมแกงขี้เหล็กครับ อาหารเหล่านี้ถือว่าเหมาะที่จะกินในช่วงหน้าร้อนนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างอาหารที่แนะนำกินหน้าร้อนครับ